สีลมนะครับด้านหน้าของเราจะเป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบรรยากาศถนนสีลมด้านนี้นะครับคือวันนี้ที่มาสีลมเนี่ยเพราะว่ามันจะมีงานอีเวนต์บางกอกหรรษาอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์นะครับด้านหน้าของเรานั้นคือเป็น บี ที เอส สถานีศาลาแดงไปเดี๋ยวเราออกจาก B เอ่อ ใต้ดินสถานีสีลมนะครับนี่คือ เอ็ม อาร์ ที สีลมนะครับ นี่เลย เอ็ม อาร์ ที สีลม ออกประตูสองนะครับก็จะมาเดินบริเวณถนนสีลมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินกัน ตอนนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ งานที่มาเดินชมวันนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแล้วก็จะอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์ชั้น จี นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศตั้งแต่ออกจากสถานีรถไฟฟ้าไปเลยนะครับว่าบรรยากาศถนนสีลมณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตอนนี้คือเอ่อ เหมือนแบบผู้คนออกมา ใช้จ่ายช้อปปิ้งร้านค้าต่างๆเปิดเยอะขึ้นหรือยังนะครับ นี่เป็น ช่วงบ่ายๆของ วันนี้เป็นวันที่เก้านะครับ เก้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่ก็คือเป็นบรรยากาศของถนนสีลม เดี๋ยวจะให้ ทุกคนดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน จริงๆแล้วตอนเย็นนะถ้าแบบช่วงประมาณหกโมง ห้าโมง หกโมงเย็นนะครับเขาก็จะมีการตั้งร้านค้าขายของเนี่ย ด้านเนี้ย ก็จะมีร้านค้าร้านข้าวอะไรต่างๆนานามาเปิดเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆก็ อาจจะยังไม่ได้มีร้านค้าเยอะแยะขนาดนั้น ตอนนี้จะเป็นถนนศาลาแดงนะครับอยู่ตรงข้ามร้านนี้ก็จะเป็น ร้านทะเลทอดศาลาแดงก็จะมีเป็นแบบไก่ทอด เปิดเที่ยงถึงสามทุ่ม อันนี้คือเป็น บรรยากาศหลังฝนตกนะครับวันนี้กรุงเทพฝนตกนะพายุเข้าวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะครับ วันนี้ก็วันน่าจะเป็นวันสุดท้ายของพายุที่เข้ามาแล้วนะ วันที่เก้า เนี่ยมีแบบ ร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลย ดูตรงนี้พื้นเปียก เนี่ยตอนเย็นเขากำลังแบบ ตั้งของกันนะ ก็จะประมาณช่วง เอ่อห้าโมงหกโมงเย็นนะครับของก็จะแบบเต็มถนนฝั่งด้านนี้เลยแล้วแล้วก็ คนก็จะมาเดินซื้อของกัน มีสองฝั่งถนนนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งที่เรากำลังจะเดินไปสีลมคอมเพล็กซ์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนู้น ก็จะมีตลาดนัดมี ถนนคนเดินต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไป เดินดูด้านหน้านี่กำลังจะถึงสีลมคอมเพล็กซ์แล้วอันนี้มีร้านข้าวอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ ด้านหน้าของเรานั้น บี ที เอส ศาลาแดงนะครับแล้วก็ ติดกับ บี ที เอส ศาลาแดงก็จะเป็นสีลมคอมเพล็กซ์ไปเดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไปเข้าสีลมคอมเพล็กซ์กัน งานวันนี้จะอยู่บริเวณชั้น จี นะครับ โอ้ คนเยอะมาก ตอนนี้สามารถที่จะเดินเลยไปนู่นไปทางแบบสีลมไปเอ่อ วัด ไปวัดไป เดินแบบ เที่ยวฝั่งด้านนู้นได้เยอะเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมงานก่อนนี่ไง สีลมคอมเพล็กซ์ สีลมคอมเพล็กซ์แล้วก็มีป้ายด้านหน้าเลย Bangkok หรรษานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรจำหน่ายในงานนี้บ้างนะครับ โอ้บรรยากาศ ภายในงานเป็นอย่างไร นี่เขาก็จะมีแบบ ป้ายบอกเลยเก้าถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมบริเวณชั้น จี สีลมคอมเพล็กซ์ นี่เข้ามาด้านในก็จะมีร้านลูกชิ้นปลาเยาวราชของแท้ โอ้ลูกชิ้นน่ากินมาก เดี๋ยวพาเดินวนๆอันนี้ก็จะมีเป็น ร้านน้ำนะครับมีแบบน้ำฝรั่ง เอ่อน้ำสวรสอะไรแบบนี้หุ้ยหม้อแกงอีกแล้ว มี มีข้าวหลามนะครับขนมจากอยู่ฝั่งด้านนี้ นอกจากนี้ก็ นี่มีจะมี โอ้เกากีบำรุงไต ผลิตภัณฑ์แบบ นวด นวดดีเครื่องหอมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น สลัด แล้วก็ มี มีกาแฟตรงนี้ด้วยนะครับ กาแฟ อ๋ออันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นแบบธัญพืชต่างๆนะแล้วก็มีขนมปังอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วย เออถ้าอยู่ตรงนี้จะเป็นพิซซ่านะครับพิซซ่าชิ้นละสี่สิบเก้าบาท ซื้อสามชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นนะ โอ้ยน่ากินมาก เนี่ยเห็นไหม พิซซ่า โอเคเดี๋ยวเราพาไปดู ฝั่งด้านนี้ก็มีแบบเยอะแยะเลยเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นแบบโหชีสแน่นๆชีสแน่นๆชิ้นละหกสิบเก้านะครับ เขาก็จะเป็นแบบเทศกาลอาหารนะเนาะแหนมซี่โครงอ่อน ของกินเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโรตีกับชาชักนะครับ โรตีชาชัก มีเป็นแบบ ด้านนี้ก็จะเป็น ร้านกะหรี่ปั๊บคุณติ๊ก อ๋อเป็นชิ้นละสิบสองบาทมีหลายหน้าเลยนะครับมีเป็นแบบเผือกถั่วเห็ดทูน่าหมูมันม่วงถั่วแดงอะไรแบบนี้เยอะแยะมาก มีแบบเป็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็มีนะทุกคน เนี่ยถุงเล็กๆมันจะเป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะ น่ากินน่ากิน อันนี้จะเป็นน้ำดอกมะพร้าวนะครับ น้ำดอกมะพร้าว หวานๆเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็มีเป็น อืม สาหร่ายพวงองุ่นนะครับ ยำปลาดุกฟู มีสลัดผักอะไรต่างๆนานาอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบ จอปูเยาวราชนะครับ อ่ะเยอะมาก โอเคเดี๋ยว พาเดินอ้อมไปดูฝั่งด้านนี้ อันนี้อยู่ในห้างเลยนะครับก็คือสามารถมาด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับลงที่สถานีสีลมหรือว่า บี ที เอส ศาลาแดงก็ได้นะครับ เนี่ยมีแบบ ร้านของกิน มีเนื้อมีเอ็นหมู โอ้ อันนี้แกงเขียวหวาน ธรรมดาหกสิบแปดสิบบาทแล้วแต่ ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งด้านนี้ นอกจากว่าจะมีฝั่งโซนของกินแล้วนะครับ นี่ฝั่งด้านนี้เขาจะมีแบบโซนเสื้อผ้า ตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบเลยนะครับสามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งกันได้เลยเนี่ย เสื้อผ้า สามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท ประมาณนี้แบบเยอะแยะสามร้อยเก้าสิบบาทก็มีนะครับ เนี่ย เขาก็จะ มีจำหน่ายเยอะแยะมีเสื้อผ้าของสุภาพสตรีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเยอะแยะเลย อืม ก็ เนี่ย ไหนดูนั่นฝั่งด้านนี้จะเป็น ร้านหนังสือก็มีนะครับ ร้านหนังสือ ตัวนี้จะลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นแบบ โซนฝั่งเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะอยู่บริเวณ ชั้น จี ของสีลม นี่เลย มีผ้า จำหน่าย มีแบบสินค้าต่างๆนี่เป็นโซน โซนห้างเซ็นทรัลนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือบรรยากาศภายในงานของ Bangkok หรรษานะครับที่พามาชมในวันนี้โอเคเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกไปดูบรรยากาศด้านนอกอีกนิดนึงนะครับว่าบรรยากาศของสีลมเป็นยังไงบ้างถ้าใครสนใจมางาน Bangkok หรรษาก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมนี้นะครับก็คือเป็นเทศกาลอาหารเล็กๆอยู่บริเวณชั้น G ของ สีลมคอมเพล็กซ์นะครับ เอาไปดูด้านนอกกัน โอเคตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าห้างสีลมคอมเพล็กซ์นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศของถนนสีลมอีกเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ไปเดินชมงานมาแล้วนะครับใน Bangkok หรรษา นี่เลยเป็นบรรยากาศช่วง ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณแบบบ่ายสามนะครับ บ่ายสามเกือบสี่โมงแล้วนักเรียนก็เลิกโรงเรียนแล้วก็จะมาเดินทางกลับบ้านบางคนก็จะแบบมาเดินเล่นห้างกันนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศหลังฝนตกเลยนะ นี่มีร้านข้าว ร้าน อาหารของกินเยอะแยะเลยนะครับอยู่ข้างๆกับสีลมคอมเพล็กซ์แล้วก็ข้าวมันไก่ตอน จะอยู่ ใกล้ๆกับ บี ที เอส นะครับมีร้านรองเท้าอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งด้านนู้น ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็นเริ่มเป็นถนนสีลมซอยหนึ่งนะครับ สีลมซอยหนึ่ง คือตรงนี้เขาก็จะมีแบบหลากหลายเลยนะเขาก็จะมีเป็นแบบว่าเอ่อถ้าซอยละลายซับจะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะปิดไปแล้วเพราะตอนนี้ก็เย็นๆแล้ว เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตรงซอยละลายซับ ดูวิดีโอเก่าๆนะครับ นี่ด้านหน้า ฝั่งด้านนี้ก็เนี่ย มันก็จะมีแบบเป็น ร้านอาหารนะครับ มี ร้านอาหารร้านของกินต่างๆยาวยาวไปถึงบริเวณด้านนู้นเลยเนี่ย ด้านใน แล้วก็จะมีแบบ อันนี้เป็นเอ่อถนนคอนแวนต์นะครับอยู่ด้านในไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเดี๋ยวเราเดินไปดู นู่น ฝั่งด้านนู้นของกินยาวเข้าไปถึงด้านในเลยนะครับสุดเลย เนี่ยก็จะมีแบบร้านผลไม้ร้านน้ำปั่นลูกชิ้น โอ้ของกินเยอะมาก ช่วงกลางวันเขาก็จะไม่มีนะครับอันนี้คือจะเป็นช่วงเย็นนะครับก็ประมาณแบบช่วงเอ่อสี่โมงห้าโมงเย็นอะไรแบบนี้เขาจะเริ่มมาตั้งกัน กลางวันตรงนี้ก็จะโล่งๆนะครับ ไปดูฝั่งนี้เนี่ยเขาก็เริ่มแบบเตรียมของจะมาวางจะมาตั้งขายกัน นี่เลย อันนี้ตึก ซี พี นะครับ ซี พี Tower อยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้ อ๋อ ด้านในจะมีแบบตำหนักก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยมีร้านอเมซอนมีชากาแฟมีเซเว่นมีร้านอะไรต่างๆอยู่ด้านในเยอะแยะเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไป รับประทานอาหารภายในตึกนี้ได้ จะพาเดินไป ฝั่งตรงข้ามอีกนิดนึงนะครับ ไปดูบรรยากาศกันว่าช่วงนี้ถนนสีลมเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากว่าพามาชมงานบางกอกหรรษาแล้วก็เดินดูถนนสีลมกันเนี่ยหลังฝนตก <laughs> ฟ้าก็จะเป็นแบบเนี้ย อึมครึมเล็กๆโอ้ อืมอืม เนี่ย ทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่าตอนนี้ไม่มีสายไฟแล้วนะครับถนนสีลมโล่งหมดเลยนะ คือเราถ่ายมาเนี่ยไม่มีแบบ สายไฟที่เป็นแบบ ให้เห็นเหมือนในข่าวต่างๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีถนนสีลมมีหลายถนนนะครับที่มีการเอาสายไฟลงดินหมดแล้วนะครับอย่างเช่นถนนสีลม เอ่อถนน ถนนที่ไปอนุสาวรีย์ชัยจากลาดพร้าวครับไปอนุสาวรีย์ไทยแล้วก็มีสุขุมวิทอะไรแบบนี้ครับก็จะแบบเอาลงหมดละ โอ้ โอ้ยน้องแมว นะ แล้ว ร้านตรงนี้ก็จะมีแบบร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ ตึก United Center นะครับ ไป United Center เดี๋ยวเราเดินจาก U United Center เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปที่ รถไฟฟ้า กันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย ร้านนี้ก็จะมีแบบหลายอย่างเลยนะมีร้านค้าร้านอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดเลย มี Office Mate มี เอส เอ็น พี Pizza Hut <laughs> ยาโยอี เอ็ม เค อะไรแบบนี้ครับ เค เอฟ ซี ร้านของกินแบบต่างๆอยู่ภายในตึก มีเยอะมาก แล้วก็ บริเวณด้านหน้านี้เขาก็จะมีแบบ ร้านค้าเล็กๆอยู่ด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นแบบร้านของทอด อาหารข้าวหวาน เนี่ยก็ประมาณนี้ ถ้าเดินไปฝั่งด้านนู้นข้ามถนนไปก็จะเป็นแบบอีกแนวนึงฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแบบร่มรื่นมากกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นวัด วัดแขกนะครับอยู่ด้านนู้น บริเวณตรงนี้เราอยู่ที่แยกพิพัฒน์นะครับแยกพิพัฒน์ตรงบริเวณถนนสีลมนะครับนี่เลยเยอะแยะเลย รถรถนะ รถเยอะแยะเลยแยกพิพัฒน์นะครับ ถ้าเราเดินไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นบริเวณของ ที่เราเรียกว่า เอ่ออะไรนะ อันนั้นอะ <laughs> ซอยละลายซับ คือพอมันแบบ ติดอยู่ใน จิตที่ปลายลิ้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรงปากทางเข้าซอยละลายซับก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะยังมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาแบบเก็บร้านหมดแล้วนะครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆแล้วเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มาเดินแบบ มาเดินงานบางกอกหรรษาที่สีลมคอมเพล็กซ์นะครับก็เลย ลองแบบอ่ะโอเคพาเดินดูนิดนึงว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ของถนนสีลม จริงๆแล้วบรรยากาศของกรุงเทพมหานครก็ เข้าสภาวะปกติเลยนะครับคนก็ออกมาทำงาน มาเดินซื้อสินค้ามาช้อปปิ้งมาแบบทำกิจกรรมต่างๆอ่ะเป็นปกติมันจะมีแค่เปลี่ยนไปก็คือการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เวลาที่จะเข้าสถานที่ต่างๆแล้วก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เพียงเท่านั้นนอกนั้นก็ปกติเหมือนเดิมหมดละ โอ้ รู้สึกว่าซอยละลายซับเขาจะ น่าจะปิดแล้วนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเป็นช่วงกลางวันนะ ที่เขาจะมีการขายของต่างๆอยู่ นี่ ตอนนี้ อยู่บริเวณสีลมซอยห้านะครับ นี่เลยสีลมซอยห้า ก็อยู่ด้านในโอ้ยไม่มีแล้วทุกคนตอนนี้คือนี่นะครับถ้าใครจะมาก็คือสามารถเดินมาได้ที่บริเวณสีลมซอยห้าก็จะเป็นซอยละลายซับนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีของจำหน่ายแล้วเพราะว่าตอนนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปดูบรรยากาศฝั่งด้านนู้นกันดีกว่าว่า เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราข้ามถนน ตรงบริเวณนี้ โอเคหลังจากข้ามถนนตรงบริเวณนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ว่าฝั่งด้านนี้จะมีอะไรบ้าง ก็คือ เดินแบบ ย้อนกลับไปบริเวณรถไฟฟ้า เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน กลับนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือสีลมเนี่ยเป็นจุดตัดของรถไฟฟ้าสองที่นะครับก็จะมีศาลาแดงแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สีลม อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่สีลมซอยแปดนะครับ สีลมซอยแปดสีลมซอยแปด ตอนนี้เราเดิน จากสีลมซอยห้านะครับตรงบริเวณซอยละลายซับแล้วก็เดินย้อนกลับมาฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งเลขคู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สีลมซอยหกแล้วนะครับ นี่ สีลมซอยหก เดี๋ยวพาดูว่ามีรถอะไรผ่าน นี่เลยโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนผ่านก็จะมีสายสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหกเจ็ด ห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่เจ็ดนะครับ นี่คือสายรถที่ผ่านบริเวณหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน นี่ เยอะมาก ดูฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้ก็ เดินสะดวกสบายเอ่อสวยเพราะว่าก็จะเหมือนแบบ ทางเขาก็ไม่มีสายไฟแล้วนะครับก็เดินสบาย นะ พาทุกคนเดินแบบ สบายๆเลย นี่ ก็ มีร้านค้าต่างๆเยอะตรงบริเวณตรงนี้นะครับอันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดกลางคืน คือสมัยก่อนมันจะมีแบบตลาดนัดกลางคืนของขายกลางคืนต่างๆตรงนี้นะครับเนี่ย เขาจะมีป้ายป้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เป็นจุดที่ขายสินค้าของขายเยอะมากบริเวณตรงนี้แต่ตอนนี้ก็เงียบๆนะ อาจจะยังแบบ ไม่ได้เปิดอย่างเต็มที่เหมือนสมัยก่อนนะ เนี่ย มันก็จะแบบ มาเดิน ซื้อสินค้ามาเดินรับฝั่งด้านนี้ส่วนมากก็จะเป็นการรับประทานอาหารคือเป็นออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศของคนทำงานแล้วก็มีแบบเป็นร้านอาหารเล็กๆน้อยๆอยู่ฝั่งด้านนี้ มีมี ร้านอาหาร ส้มตำไก่ย่าง เป็นช่วงเย็นๆเอาน้อง น้องน่ารักมาก น้อง อืม มาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ เนี่ยมี ร้านอาหารต่างๆนานาขาย แล้วก็ ตอนนี้จะอยู่ที่เป็นบริเวณของ สีลมซอยสี่นะครับทุกคนเนี่ยมีร้านขายของกินเขาก็จะมีแบบเอ่อก่อสร้างเสียงก่อสร้างไงนะมีก่อสร้างแบบ ไม่มั่นใจเอ่อน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะเป็น ไม่ห้างก็คอนโดเนี่ยครับ อันนี้ฝั่งด้านนี้ก็จะมีการก่อสร้างมาหนึ่งโครงการ ศาลาแดง ไปเดี๋ยวเราเดิน นี่ด้านหน้าของเราจะเป็น บี ที เอส ศาลาแดงนะครับแล้วก็มีป้ายบอกเลยเนี่ยตรงป้าย เอ็ม อาร์ ที ก็จะมีสายที่ผ่านที่เราบอกไปก่อนหน้านะครับเป็นจุดเดียวกันเลยผ่านเหมือนกัน หนึ่งห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหกเจ็ด ห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ แล้วก็ห้าสี่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นป้ายธนิยะพลาซ่า เนี่ยมีแบบ ร้าน เค เอฟ ซี มีอะไรต่างๆนานาอยู่ตรง บี ที เอส ศาลาแดง ที่เราเดินผ่านไปเราเดินฝั่งเลขคู่ไปนะครับฝั่งด้านนี้ที่กำลังเดินอยู่เออเราเดินฝั่งเลขคี่ตอนนี้คือเป็นฝั่งเลขคู่นะครับ เนี่ยถ้าใครไปรถไฟฟ้าก็สามารถที่จะขึ้นแบบ ศาลาแดงไปได้เลยไปทางแบบสะพานตากสินไปฝั่งด้านนู้นนะครับหรือว่าจะไปทางสยามก็ได้ เนี่ยฝั่งสยาม ด้านนี้ก็มี อันนี้เขาก็ กลับบ้าน ผู้คนก็ทยอยมันตอนนี้จะเป็นถนน ถนนด้านในนี้จะเป็นถนนธนิยะนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย เข้าไปฝั่งด้านในเรียกว่าถนนธนิยะ ก็จะมีร้านค้าร้านของกินต่างๆเยอะแยะ แต่ว่าต้องรอเย็นกว่านี้อีกนิดนึงนะ นี่ตรงนี้แบบ เนี่ยเตรียมตัวขายของกันแล้ว สภงสภาพเพราะว่าตอนนี้ที่ เขาเอ่อ ยังแบบไม่เยอะเพราะฝนมันตกนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดไปไม่นานแล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เย็นมากนะคนก็เลยร้านค้าก็เลยอาจจะยังไม่ได้เปิดเยอะ นี่ทาง ขึ้น ขึ้นลงรถไฟฟ้าศาลาแดง มี ร้านขายของ อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยบูธบูธอยู่ข้างหน้า ร้านขายยา เนี่ยเยอะมากร้านขายยา โอ้คลินิก ป้ายสวยมากคลินิกเดี๋ยวเราจะให้ดูฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับอันนี้จะอยู่ที่ บริเวณสีลมซอย สองแล้วนะครับสีลมซอยสองทับหนึ่งนะครับ ไป สีลมซอยสองทับหนึ่งบรรยากาศรถติดมากเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ ให้ ดูบรรยากาศด้านหน้าไปอีกนิดนึง อันนี้จะเป็น โอ้บริษัททัวร์ นี่เลย ตรงนั้นจะเป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กที่จะเดินไป รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ไปลงด้านหน้าของเรา เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูอีกนิดนึง ฝั่งด้านนี้ จริงๆวันนี้ตั้งใจที่จะมาเดินงานบางกอกหรรษานะแต่ว่าเดินมาแล้วก็เออหน่อยหนึ่งแล้วกันพาดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือราชดำริให้ตรงไปเลี้ยวขวาวิทยุเลี้ยวซ้ายสามย่าน นี่ตรงนี้จะเป็น สีลมซอยสองนะครับ อันนี้ตรงบริเวณนี้แหละที่จะมีแบบ ผับบาร์อะไรต่างๆเยอะมากสีลมซอยสองอ่ะ ก็จะ ประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้ก็จะสิ้นสุดทางที่แบบมีขายของแล้ว ตอนนี้เราขึ้นมาจาก ด้านล่างนะครับขึ้นมาที่สะพานลอยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ต่อสกายวอล์กนะครับ เนี่ยด้านหน้า รถเริ่มติดแล้วไปเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้ากันไปที่ ใต้ดินฝั่งด้านนี้จะเป็น ถ้าเราเดินไปด้านหน้าตรงนั้นจะเป็นสวนลุมพินีนะครับ ที่เขาจะมีการจัดงานต่างๆงานกาชาดอะไรก็อยู่ตรงนั้นนะ ด้านนู้นก็จะเป็นถนนราชดำรินะครับถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยเป็นราชดำริละ ไปเดี๋ยวเรา ไปดู ไปดูบรรยากาศกัน อันนี้ก็นี่เลย ไปสถานีสีลม ฝั่งนั้นนี่ก็คือ ลงลิฟต์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงบันได ช่วงเย็นๆคนก็จะเยอะนิดนึงนะ คนก็ออกมา เอ่อเดินห้องเดินห้างกันแล้วก็ กลับบ้านหลังจากทำงานเสร็จโอ้โหตรงนี้สวยมากเลย เป็นแบบ ต้นไม้ เลยเดี๋ยวเราก็ เดินมาฝั่งนี้นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นคลิปไปนะครับ บริเวณตรงนี้แหละ ด้านนู้นก็จะเป็นถนนสีลม เรียบร้อยแล้วนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่พามาในวันนี้นะครับนี่คือ เอ็ม อาร์ ที สีลมประตูสองนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ กลับแล้วนะครับ นู่นบันไดเลื่อนยาวมาก